พ่อเคยพูดว่าไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้าน ล้างจานชาม หุงข้าวต้มแกง หรือทำอะไรต่างๆ ต้องมีความเป็นยอดของการทำในสิ่งนั้นๆ หมายความว่าอย่างไรคะพ่อ ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
พระอานนท์ท่านสนทนาธรรมกับท่านพระภัททิย ภัททชิ มีปรากฏในภัททชิสูตรข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ว่าโดยย่อก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไร ให้พิจารณารูปนาม เห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง นั่นก็คือ เห็นเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงก็คือ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป เพราะไม่ว่าจะถูบ้านตามรูปใช่ไหมเป็นรูปคนถูบ้านตัวมือที่จับก็มีแข็ง แข็งตัวมือที่จับเนี่ยนะแข็งก็พิจารณาแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วอากาศไม่ร้อนเอ่อแอร์เย็น ก็พิจารณาลงไปเย็น รู้เย็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ขณะถูก็มีไหวด้วย ก็มี มีไหวรู้ไหวก็พิจารณาไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วคราวคราวที่แล้วยกตัวอย่างว่า สตรีผู้หนึ่งหญิงผู้หนึ่งเนี่ย เคี่ยวน้ำผักดองอยู่ในครัวน้ำผักดองแห้งและไม่พิจารณาตรงลักษณะรูปนามที่กำลังปรากฏ บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี เนี่ยขุททนิกายเถรีคาถาไปเปิดดูได้ แล้ว เศรษฐีบุตรผู้หนึ่งชื่ออุคเสนะ แสดงกลคือกายกรรมตีลังกาอะไรบนบนปลายไม้ไผ่พิจารณารูปนามไปด้วยบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ นี่ไง สุดยอดของการทำไม่ว่าจะทำอะไร มีความเป็นยอดหมดเลยเป็นยอดคือหมายความว่าเราเจริญสติสติปัฏฐานพี่ใช้คำง่ายๆพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารนี่เป็นยอดของการทำ